ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้งาน ว่าจะให้เสร็จวันนี้นะครับ ไปเอาหินอีกอยู่ เอากำลังเก็บรายละเอียดตรงนี้ก็ กำลังทำรั้ว รั้วคาร์บอยดิ โอ้รั้วคาร์บอยนี่เข้ามาแต่โนนศิลาตัวเนาะโอ้ว่านะเฒ่าแก่มาแต่โนนศิลาได้เหรอ ตอนนี้กำลังติดไถปรับรายละเอียดเก็บ งานนะครับพอดีมาติดฝนก็ เสียเวลาไป ลูกน้องโจหาลากำลังปรับรายละเอียดไถ บริเวณนี้ พักกินเขาอยู่เดี๋ยวก็ไถออกให้ดอก กำลังพักกิน เขาอยู่บริเวณนี้เป็นร่ม ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวเสมหจกนามศรีรุ่งเรืองครับ มีการมีงานสั่งได้ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ข้างหน้านี่เป็นรั้วคาร์บอย เดินทางมาจากโนนศิลาขอนแก่นเอา คนจดจัดจดจัด กำลังเร่งงานพอนะ ผาใหญ่เรากับลูกน้องครับ เอาท่านผู้ชมไปตีเล็กเปียวหินอยู่ เอาบริเวณนี้ครับเป็นประตูรั้ว ประมาณห้าเมตรครับ รั้วคาร์บอยเอา ท่านผู้ชมเอาไกลสีแล้วแล้วล่ะ พอดีมาติดฝนโอ้ติดฝนก็งานเข้าฟ้าจากโนนศิลาก็ ทำรั้วคาร์บอยเอาในความสวยงาม อันนี้ผมก็จะเก็บรายละเอียดเป็น ถนน ลูกรัง เข้าไปข้างใน ก็จะให้เสร็จวันนี้ส่งงาน คุณนายยังที่มาเบิ่งให้กับหัวหน้าเราเอา สวยงามเอา จวดจัดจวดจัด จอนโว้ยหนาไล่ตัวมันผู้ใดนี่แม่เอา หนาไล่หนาไล่เอาติดขัดจราจรจังน้อยเด้อครับท่านผู้ชมเอ้ยเอาตอนนี้กำลังทำถนน ลูกรังให้หัวหน้าบริเวณ ที่เอา ถอยเข้ามาจดจัดจดจัด บริเวณนี้ครับเอา กำลังทำถนนใหม่พอดีฝนก็มาตกว้าว งาน งานไม่หมูแล้ว โมเมนหมูเลยครับงาน มาเจอฝนก็เป็นงานยากเลยครับเอา ถอยรถชั่วที่ถอยออกถอยเข้าได้โอ้ย เปลี่ยนคาดเวลาทำงานหน้าฝนเนี่ยเอา สัวสิได้เงินเดี๋ยวท่านผู้ชมเอ้ยเงินฝากปลาบอกเงี้ยว น้องก็เอ้ยมึงถอยมาหลายๆไปหยัง บอกตีเล็กไปเรียนมานี่ทอตรงนี้มันก็รถเหยียบแตก ว่านบัก ที่เบียด เดินทางก็มานี่มาส่ง บ้านนี้ไม่วันผู้ใดมัน ซุปเปอร์เอฟสายแอลวันมาเหยียบแตกโว้ย งานเขาเลยครับท่านผู้ชมเนาะ